ครับผมชื่อนายเฉลิมแค่หลีตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะก็เป็นโกตายอยู่ตอนนี้หมอกไว้ตีแรกกันคอกเกลือดก่อนติดคอคอกอาทิตย์ละอาทิตย์ละสองครั้งครั้งละสองพันสองพันห้าสองพันเนี่ย แล้วก็พอกพอกจนไม่มีตงังแล้วก็เลยมาพอกหน้าท้องเนี่ยพอกหน้าท้องเนี่ยนะเขาทาพอกหน้าท้องแล้วกหน้าทอ้าทองก็พอกวันละสี่ครั้งเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นแล้วก็เที่ยงคืนพอกอยู่ก่อนนั้นน่ะก่อนจะพอกเรือยผมหมดจําอะไรไม่ได้แล้วแล้วไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่า ไตวายขั้นสุดท้ายแล้วแล้วก็เจาะคอ,อที่คอเนี่ยแล้วก็พอกเลือดพอกเลือดได้อยู่ประมาณสักสองปีอะประมาณสองปีแล้วก็ไม่มีตังค์แล้วเกิดมาหมอแนะนำให้เจาะหน้าท้องก็อกเลือดกับพอกกันเนี่ยพอฟอกหน้าท้องเนี่ยรู้สึกว่ามันดีกว่าพอกเลือดเพราะว่าผมพอกเลือดมานี่ โมจาอะไรไม่ได้บุญหมดจาอะไรไม่ได้หันมาเจาะหน้าท้องเนี่ยแล้วก็ดีขึน้นเยอะเลยดีขึ้นทั้งเยอะหละเดินได้ดได้ดได้กินได,ด,ได้นอนหลับน้ำดืม่มบัตปิวบีพีเนี่ยแฟนเขาเขาให้มากินแล้วก็เพื่อนของแฟนเนี่ยก็ให้มากินก่อน บอกเ้าบีบ <cues> ีเนี่ยกินแล้วก็บอกว่าดีเราก็กินดูมันก็ดีจริงๆน้ำดื่มเนี่ยเมอเกืเดือนมาหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยกินน้ำนี่มารู้จึกมีกระปกเตะมันกระจับกระแชงอ่ะนเดินเหินได้เดินไม่เปียไม่ได้เดินนะมันดีขึ้นกว่ากับเทเมาก่อนเมื่อก่อนเราเดิน ต้องใช้ทีเดา๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วเดินจะกักกักเดินไปเที่ยวถ้าซื้อของข้างนอกได้แล้วกินเช้าเที่ยงกินปกติเหมือนเรากินข้าวกินอะไรเด็ดก็กินน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยกินเหมือนกันอร่อยดีเหมือนกับรัขนกินกินซือน้ำมีพีพีเนี่ยกินนะมันดีมันชื่นใจสบาย มันต้องคิดมากครับ